สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมคิมบอมอีกเช่นเคย ในคลิปที่แล้วผมได้ไปตั้งแคมป์ในป่า เจอเรื่องราวแปลกๆมากมาย ซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยในคลิปแคมปิ้งในป่าลึกนะครับ โอเค กลับมาคราวนี้ ผมรู้สึกว่าอากาศเมืองไทยตอนนี้มันร้อนมาก ผมจึงอยากจะหนีความร้อนไปหาที่เย็นๆตั้งแคมป์นอน สักคืนสองคืนดีกว่า คุณผู้ชมครับ มาติดตามเรื่องราวการตั้งแคมป์ครั้งนี้กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าผมจะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้าง ไปกันเลย เพื่อนฉันจะไปตั้งแคมป์แล้วเพื่อน ใช่ฉันก็จะไปตั้งแคมป์แล้ววิโอเค เฮ้ย หวัดดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิก้าปาร์คนะ หวัดดีครับแดเนียลและนี่ใครครับ ว้าวเรามาตั้งแคมป์ที่อะไรเนี่ย วิก้าปาร์ค ฉันตื่นเต้นมากๆเลย ว้าว ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพื่อน ว้าว นี่คืออะไรอะห้องของเราเอง ดูไปรอบๆนะ มันโคตรเจ๋งเลยครับ ใช่มันโคตรเจ๋งเลยครับ คุณแดเนียล ผมอยากรู้ชื่อคุณว่าคุณคือใครครับ ตามฉันมาได้เวลาไปทัวร์ ทัวร์ภูเขาแล้ว เย้เพื่อนตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็ว ฉันจะไปด้วยฉันจะไปด้วย ไปเร็ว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  วี ฮึบ ฉันจะฉันจะแสดงให้คุณเห็น รอบๆภูเขานะ เย่ เพื่อนฉันอยากไปด้วยอ่ะ ตามคุณแดเนียลไปเลยเพื่อน ใช่ใช่ใช่ตามคุณแดเนียลไปเลย ตามฉันมาเลยเด็กๆอ่ามันหนาวซะจริงๆเลย ไปเลยไปเลย อู้ อือหือ นี่คือถ้ำนะ ทุกคน นี่คืออะไรลงนา หรือเปล่า ใช่น่าจะ ตามมาทางนี้เลย ไปไหนล่ะครับ อืม ไปด้วย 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 ตืดตืด นี่คือทะเลสาบนะ มันนะ มันแข็งตัวแล้วอ่ะ ก็มันไม่มีน้ำอยู่แล้ว นอกจากน้ำแข็ง ว้าว แล้วมันลื่นสุดๆเลย เพื่อนตามมาทางนี้ ตามมาทางนี้ ทางนี้ ไหนครับคุณแดเนียลทางไหน ไปทางไหน อ๋อ ตามคุณแดเนียลไป ว่าไงครับ นี่ เราไปสำรวจกันเลยในป่านี้ ว้าว สำรวจป่า เพื่อนรอฉันด้วยสิฉันรอฉันด้วยรอฉันด้วย ฉันกำลังเดินอยู่เนี่ย เพื่อนพวกเราแบบ หืม ตัวอะไรนะตัวอะไรอะ เพื่อนเมื่อกี้นายเมื่อกี้นายเห็นเหมือนฉันไหม เห็นเห็นเห็น ตัวอะไรอะเพื่อน ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้ ตามฉันมาตามฉันมา แค่เต้นด้วยเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มันตัวอะไรเพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันบิกกี้เมาส์อยู่ในป่ามั้ง จริงเหรอ เอ้คุณแดเนียลมาแล้ว ตามคุณแดเนียลไปแล้วทำไมเพื่อนเลือดลดอ่ะ โอเคมันสายแล้วนะเราต้องรีบเข้าบ้านแล้ว มันเริ่มจะดึกแล้วแหละคืนนี้เราจะนอนตรงแคมป์นั่นกัน เย้ เพื่อนไปเร็วฉันหนาวจะแย่อยู่แล้ว ฉันรู้สึกไม่สบายด้วยเพื่อน อืม เปิดไฟ พวกเรามานั่งก่อกองไฟกันเถอะใช่พวกเรามานั่ง อ่าอากาศอบอุ่น เพื่อนเอาโกโก้ไหมแต่ฉันไปเตรียมให้ เอาเพื่อนขออันหนึ่งด้วยโอเคเพื่อน เดี๋ยวมานะ เออลืมไปมันไม่มีมันไม่มีห้องครัว อืม มืดแล้วสินะ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ แน่ แน่ใจว่ามีพายุข้างนอกนะ มันมีพายุข้างนอกเหรอเพื่อน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ฉันมองข้างนอกแล้วฉันเห็นพายุ อืม ฉันคิดว่านายน่าจะ เป็นลมหรือเปล่า เออเรามานั่งไอ้นี่กันเถอะ เอ๊ะใครกินโกโก้เมื่อกี้เนี่ย เพื่อนนายเอาโกโก้มาจากไหนอะ เฮ้ยเพื่อนนายเอาโกโก้มาจากไหนใครดื่มโกโก้เมื่อกี้เนี่ย ฉันมองด้านนอกอยู่ อืม มันก็ไม่มีอะไรนะเพื่อน มันก็มีแค่ฝนตกฟ้าร้อง อืมอืมฉันนั่งดูทีวีดีกว่า เออพวกนายได้ยินเสียงนั้นหรือเปล่า อะไรเหรอเพื่อน ใครก็ได้ต้องการความช่วยเหลือฉันไม่สบาย ใครไม่สบาย อ๋อ มันมีการร้องไห้แล้วเมื่อกี้มันมีคนบอกว่าไม่สบาย อืมพวกเราจะไม่สบายด้วยไหมเพื่อน อย่าไปอย่าใกล้ฉันนะฉันมีน้ำมูก เอาก็ได้ก็ได้ ใครร้องไห้ฟ้า มันอยู่ไหนนะ ใครร้องไห้แถวนี้ เพื่อนเราต้องตามเสียงร้องไห้ไป ตามเสียงร้องไห้ไป อืม แล้วก็เดินมาไกลแล้วนะแต่ไม่เห็นอะไรเฮ้ยนั่นใครนอนอยู่อะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนนั่นใครนอนอยู่ เฮ้ยฉันกลัวมาก เฮ้ย แกยำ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  อะไรจัง โอ้ไม่นะ วิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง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  วิ่งแบบไม่สนลูกใครเลยเพื่อน วิ่ง วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเพื่อนมันตัวอะไร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันฟ้าผ่าได้ด้วย มันคือเทพเจ้าทอเพื่อน จริงเหรอ ว้าว โอ้ไม่นะโอ้ฉันโดนฟ้าผ่า เพื่อนระวังสินายไม่ระวังอ่ะ ฉันระวังแล้วแต่มันยืนอยู่ตรงฉันพอดีเลย อื้อหือเกือบ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วแคมป์อยู่ตรงหน้า โอ้โดนผ่าอีกแล้ว โอเค โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เมื่อกี้มันอะไรอะ เพื่อนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ โอ้ นั่นมันตัวอะไรฟ้า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน ดื่มโกโก้เปล่าเพื่อน โกโก้พวกนายไปเอามาจากไหนเนี่ย อืม ห้ามจับห้ามจับกระต่าย เออ โอ้ยขอดูตรงหน้าต่างนะว่ามันมาไหม มันมาหรือเปล่า หึ เสียงอะไรอ่ะ อืม นั่นอะไรนะมันฆ่า park ranger สตีฟ อ้าว คนนั้นชื่อสตีฟเหรอเพิ่งรู้ เพื่อนมันไม่ เฮ้ย เฮ้ย มันมา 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 เพื่อนมันมา มันมา ตรงหน้าต่างดิ มันอยู่ข้างนอก มันอยู่ข้างนอกประตู มันมาเพื่อน ปิกกี้เมาส์ ปิกกี้เมาส์ ปิกกี้เมาส์มันมา แล้วมันก็ไปแล้ว มันคือมิกกี้เมาส์ ฉันคิดว่ามันหายไปแล้วนะเพื่อน ใช่ฉันก็คิดว่ามันหายไปแล้ว ใช่ฉันก็คิดเหมือนกันว่ามันหายไปแล้ว คุณไปเอาโกโก้มาจากไหนผมกินด้วยดิโกโก้ ตอนเช้าสักที อืม เราต้องออกไปจากป่าแล้วป่านี้ มันไม่ปลอดภัยนะไอ้ป่าเนี่ย ใช่เพื่อนมันไม่ปลอดภัย อืม แต่เฮลิคอปเตอร์ ยังไม่ยังไม่มานะเพื่อน มันจะมาพรุ่งนี้นะเฮลิคอปเตอร์อะ อ๋อจริงด้วยฉันลืมไป เฮลิคอปเตอร์มันมาพรุ่งนี้สินะ เฮ้ย แล้วเราทำไงดีอะ เพื่อน ฉันไม่รู้เหมือนกัน ฉันรู้นะเพื่อนฉันจะออกไปข้างนอกแล้วก็จะโดน และฉันก็จะรับชะตากรรม ไม่เพื่อนจะทำแบบนั้น มันไม่ดี มีคนป่วยนะ ใครป่วยใครป่วยใครป่วย ใครป่วยใครป่วยใครป่วยโอ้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 อย่าเข้ามาคนป่วยอย่าเข้ามาเข้ามาอย่าเข้ามา เขาป่วยเพื่อน เพื่อนแอบตรงนี้เลยเหรอแอบด้วยเพื่อน คนป่วย อย่านะ อย่ามาจามใส่ฉันนะฉันไม่อยากติดโรค ถ้าเรารอ ถ้าเรารอในนี้ทั้งวันพวกเราป่วยแน่นอน โอ้แต่เราต้องไปที่ไหนอะโอ้ยฮัดชิวโอ้ เพื่อน นายทำ นายทำให้ฉันป่วยเพื่อน อ่า ทุกคนทำ ทุกคนป่วยหมด อืมอืมอืม เก็บไม้เหรอเก็บไม้เพื่อนไปไหนอะ เมื่อกี้เฮชิวกันทั้งบ้านเลยนะเพื่อน อ๋อในที่สุด ไปไปไปเข้าบ้าน ป่วยหนักมาก เพื่อนฉันก็ป่วยเพื่อนแต่ฉันไม่ได้อยู่ในบ้าน แล้วคนอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ เพื่อนฉันช่วยพวกนายนะเนี่ยพวกนายหายป่วยได้แล้ว ฉันยังยืนป่วยอยู่ตรงนี้อยู่เลยทำไมไม่เข้าไปนั่งเตาผิงเพื่อน เออ ในที่สุด โอ้ ต้องขอบคุณผู้ชายคนนั้นมาก แต่เขาหายไปไหนก็ไม่รู้อะ เพื่อนฉันเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ ช่วยเพื่อนฉันด้วยอ๋อเขามากลับมาแล้ว เย้ อืม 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 on me orange ตัว พวกเราก็ แต่เจ้ามิกกี้เมาส์ป่านั้นน่ะ ฉันไม่รู้ดิเพื่อนว่ามันไปไหนแล้วอะ เจอเรื่องแปลกๆอีกแล้วสินะในป่าเราก็เจอมามากพอแล้ว แต่ดีนะที่ยังรอดมาได้ ฉันก็เป็นเหมือนนายนั่นแหละนายจำฉันได้เปล่า อืม ตอนกลางคืนอันนี้ เป็นคืนที่หนาวเย็นมาก พวกเราตัดสินใจที่จะเข้าไปในถ้ำนี้ เข้าไปข้างในกันเถอะ ใช่พวกเราเข้าไปข้างในกันเถอะ อย่าออกไปข้างนอกเลยมันหนาว โอ้ฉันก็หนาวเหมือนกันอ๋อรอฉันด้วยรอฉันด้วย คุณแดเนียลหายไปไหนเนี่ย หนาวจะตายอยู่แล้วปร เออ ของอยู่ที่เต็นท์น่ะฉันควรกลับไปเอาไหมใช่นายควรกลับไปเอา โอ้ยโอ้ย เพื่อนเรามีปัญหา โอมโอ้ my god เรามีปัญหาเพื่อน ไม่นะใช่เรามีปัญหา เรามีปัญหา แล้วเราจะแก้ปัญหายังไง เราติดอยู่ที่นี่เพื่อนแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ทางออกก็ไม่มี ไอ้ดำๆตรงนั้นอ่ะมันไปไม่ได้เพื่อน เฮ้ยแล้วทางออกยังไงดีฉันกลัวแล้ว ฉันก็กลัวแล้วแต่นาย ฉันหิวใครหิวคุณหิวใช่เปล่า ฉันก็หิวเหมือนกัน คุณก็หิวเหมือนกันว้าว ฉันหิวโหยถ้าเราไม่กินอะไร เฮ้ยกินฉันเลยกินฉันเลย กินฉันเลย กินฉันเลย เดี๋ยวก่อนคุณไม่ได้หมายถึง ใช่พวกเราต้องกิน ตัวคนหนึ่งเราต้องกินคนหนึ่งเพื่อให้เราอยู่รอด เออ เราต้องกินคนคนหนึ่งให้เราอยู่รอดเพื่อน อ่าได้เวลาโหวตกินคนแล้ว เฮ้ย ผมว่า เอาเฮ้ย บทผมทำไม Why Why โอเค โดนกิน จบกิน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อที่จะทำ เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย